สวัสดีครับ อัปเดตพายุที่มีผลต่ออากาศเมืองไทยกันครับพี่น้อง ก่อนอื่นผมต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะกับกับกำลังใจ ทุกท่านนะครับ มีคำกล่าวว่าความห่วงใยจากใจจริงของมนุษย์ด้วยกันนั้น ดุจสายธารพรจากพื้นพระสุธาไปมาหาสู่กันฮะเป็นสวรรค์บนดินอย่างแท้จริง ก็ขอความรู้สึกที่ให้นี้แปลเปลี่ยนเป็นความสำเร็จที่ท่านคาดหวังไว้ทุกนาทีนะครับพี่น้อง กลับมาดูความเคลื่อนไหวของพายุสองลูกนะฮะที่ขึงพืชประเทศไทยไว้นะฮะ เปลี่ยนแปลงไปอย่างไรฮะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ เรามาเริ่มกันที่พายุด้านตะวันตกเลยของประเทศก่อนนะฮะ ดูเลยครับพี่น้องนั่นก็คือหย่อมกำลังแรงที่คาดหมายว่าจะกลายเป็นพายุไซโคลนฮะตรงแนวตะเข็บชายแดนช่วงรอยต่อระหว่างอินเดียกับบังคลาเทศนะฮะเห็นไหมครับ ปรากฏว่าไงครับพี่น้อง หย่อมแอลลูกนี้ฮะเกิดใกล้ชายฝั่งนะฮะโครงสร้างพายุเบียดไปกับแผ่นดินมากไปฮะเลยไม่สามารถยกระดับตัวเองขึ้นให้แรงเป็นไซโคลนได้ฮะพี่น้องคงทราบดีกันอยู่ทุกท่านนะฮะว่าพายุนั้นต้องลงน้ำฮะถึงจะพัฒนาได้ดีฮะ ขณะนี้น่าจะไปขึ้นบกนะฮะแล้วเรียบร้อยนะฮะด้วยจากการเช็คสอบล่าสุดจากศูนย์เตือนภัยไต้ฝุ่นนาวีสหรัฐหรือ เจ ที ดับเบิลยู ซี เห็นไหมครับ ให้ตอนนี้มีพายุหมุนอยู่ด้านเดียวครับของฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกและก็มหาสมุทรอินเดียคือด้านขวามือของประเทศไทยนั่นเองลูกเดียวตามภาพเลยนะครับ ก็จะเห็นนะ เห็นไหมครับก็จะเห็นหย่อมความกดอากาศต่ำหมายเลขเก้าสิบสอง ดับเบิลยู นะฮะเป็นอันว่าผิดคาดหมายนะครับที่ผมทำคลิปไว้เมื่อสักสามวันก่อน นะครับสำหรับไซโคลนลูกนี้ฮะเดิมมีคาดหมายว่าจะแรงและก็ดูดกลืนความชื้นจาก ฝั่งซ้ายตอนบนของประเทศไทยไปได้ส่วนใหญ่ฮะซึ่งจะทำให้แห้งแล้งหรือมีฝนลดนะฮะตอนนี้คงไม่เท่าไหร่แล้วล่ะครับจากภาพพื้นลมใกล้พื้นฮะ ภาพพื้นลมเหนือพื้นดินหกร้อยเมตรหรือระดับเก้าร้อยยี่สิบห้าเฮกโตปาสคาลนะครับแล้วไงต่อครับก็แล้วไงต่อก็ต้องกลับมาดูด้านฝั่งตะวันออกของประเทศไทยสิครับ ดูดูคลิปเลยครับพี่น้อง เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงหมายเลขเก้าสิบสอง ดับเบิลยู นะครับซึ่งขณะนี้พัฒนาขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันฮะ อยู่ ใน บริเวณทะเลจีนใต้ฮะเหนือเกาะพาราเซลนะฮะทะเลจีนใต้ตอนบนนะครับ มีศูนย์กลางอยู่ละติจูดที่สิบแปดองศาเหนือลองติจูดหนึ่งร้อยสิบองศาตะวันออกนะฮะกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือเล็กน้อยนะฮะ ด้วยความเร็วประมาณยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงมีความกดใกล้ศูนย์กลางเก้าร้อยเก้าสิบแปดมิลลิบาร์นะฮะ ความเร็วลมประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็เป็น ดีเปรสชั่น นะฮะ และก็คาดหมายกันว่ามีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนใน สิบสอง ชั่วโมงข้างหน้านี้ฮะ โดยผมเอาแท็กเส้นทางของ เจ เอ็ม เอ หรืออุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นนะฮะ ตัวแม่เนี่ยฮะ ให้พายุ เขาให้พายุลูกนี้ฮะเคลื่อนตัวเข้าสู่อ่าวตังเกียนะฮะ แล้วก็ขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนนะฮะ ตามภาพเลยครับพี่น้อง มาถึงตรงนี้นะฮะ ต้องมีพี่น้องบางคนถามในใจแน่เลยนะครับว่าพายุลูกนี้จะมีโอกาสเข้าไทยไหมนะฮะ ต้องมีคำถามอย่างนี้ ผมก็ไม่แน่ใจนะ ผมก็ไม่แน่ใจก็ได้แต่ให้ทุกท่านดูพื้นลมในบรรยากาศชั้นกลางหรือ ห้าร้อย เฮกโตปาสคาลนะพี่น้องดูนะครับ Navigator ตัวนี้วิ่งเป็นยังไง ก็ดูตามคลิปเลยสิครับ หมุนทวนเข็มเข็มฮะ หมุนทวนเข็มในการในแนวพายุนะ ก็เรียกว่าพัด support นะฮะ สนับสนุนดันมาทางด้านตะวันตกเป็นส่วนใหญ่เห็นไหมครับ แล้วก็ค่อนไปทางเหนืออีกบางส่วนนะฮะ มันก็จะมาทางนี้แน่นอน แต่ก็มีหวาดเสียวนะฮะ ได้ลุ้นเหมือนกันนะครับพี่น้อง แต่หากพัฒนาเป็นโซนร้อนแล้วเอาแค่เฉียดๆแบบนี้ก็ได้น้ำถมอยู่นะครับ สำหรับพี่น้องทางภาคอีสานตอนบนแล้วก็ภาคเหนือตอนบน ได้น้ำตอนบนนะดีครับ สำหรับภาคเหนือโดยเฉพาะภาคเหนือนะฮะ ดังนั้นเมื่อลักษณะการเคลื่อนของพายุทั้งสองลูกเป็นแบบนี้นะครับ เกิดอะไรขึ้นบ้างครับ มาดูกันเลยครับ นะจากแบบจำลองพยากรณ์อากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ นะครับ มองฝั่งซ้ายมือก่อนเลยครับพี่น้อง จะเห็นว่าพายุ ด้านนี้ฮะอยู่บนแผ่นดินแล้วฮะ การหมุนรอบเข็ม รอบทวนเข็มนาฬิกาฮะ ตามระบบลมไม่ได้ดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดความชื้นเข้ามาปกคลุมประเทศไทยเข้าไปเลี้ยงตัวเองได้มากนะฮะ ตามที่คาดหมายไว้แต่แรกฮะ เห็นไหมครับ นิดหน่อยเองเนื่องจากอ่อนกำลังลงไปแล้วนะฮะ แต่ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงขึ้นนั้น มันก็จะมาจากการพัดสอบของลมที่เพื่อวิ่งเข้าหาพายุดีเปรสชันทางด้านขวามือในทะเลจีนใต้เป็นส่วนใหญ่นะฮะ โดยทางขวามือ นะฮะ เห็นไหมครับ วิ่งอ้อมอ่าวไทยขึ้นไปนะฮะ แล้วพอพายุขึ้นไป อ่า เคลื่อนไปทางตะวันตกค่อนไปทางเหนือ มันก็จะขยับขึ้นไปเรื่อยๆฮะ เดี๋ยวพี่น้องทางตอนบนๆก็จะมีฝนกันนะฮะ ได้ฝนกันประมาณอีกสี่วันห้าวันอะไรประมาณนี้ฮะ ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ประเทศไทยนะฮะ เกิดฝนตกชุกต่อเนื่องไปอีก สามถึงสี่ วันนะครับ ก็ไม่ได้หยุดทิ้งช่วงดังที่ผมคาดหมายไว้แต่แรก ดังนั้นก็จะมีฝนตกหนักนะฮะ บริเวณแนวรับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ฮะ ก็ได้แก่แถวๆนี้ฮะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกและภาคตะวันออกในกรอบสี่เหลี่ยมฮะ บางส่วนฮะ แถวตราดจันทร์นี่ฮะ แล้วก็ภาคใต้ทางฝั่งกระบี่ ภูเก็ตพังงานะฮะ ตามระนองตามที่ผม กรอบสี่เหลี่ยมไว้ และตั้งแต่วันนี้ฮะ วันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ ร่องมรสุมหรือร่องฝนนะซึ่งเกิดจากหย่อมกำลังแรงด้านซ้ายมือกับพายุดีเปรสชันด้านขวามือยังคงพาดผ่านภาคเหนือตอนบนและ ประเทศลาวตอนบนนะฮะ ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับมีฝนตกหนักนะฮะบางแห่งบริเวณจังหวัดอะไรบ้างนะฮะก็จะมีเชียงรายพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์เลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์มุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญศรีสะเกษและอุบลราชธานี ก็ไล่ตั้งแต่เหนือยันตะวันออกนะฮะทางฝั่งทางอีสานทางนั้นก็ให้ระวังผลกระทบจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมด้วยนะครับซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและก็น้ำป่าไหลหลากได้นะครับ ก็ มีประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับว่าพายุนั้น จะทวีกำลังแรงเป็นโซนร้อนและทิศทางมันเป็นไปในแนวไหนนะครับ ว่าจะให้ฝนกับประเทศไทยเพียงไรนะครับพี่น้องมาติดตามกัน กราบสวัสดีครับ